สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะตัวละครใหม่เข้านะจริงเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วตัวละครอ่ะกิจกรรมตัวละครเข้ามาเมื่อวานแล้วก็วันก่อนประมาณวันศุกร์อ่ะมันอัปเดตแล้วพอวันศุกร์อัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยในกล่องตัวเลือกของตัว UR มันก็มี spoil มาแล้วว่าเป็นเมงุมิ UR มาก็ ตัวละครเข้ามาเลยแบบว่าไม่แปลกใจ <laughs> แต่ว่าแปลกใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเซิร์ฟอื่นอ่ะปกติมันน่าจะเป็นทางด้านของยูตะ UR ยูตะ UR ท่าพิเศษมาแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟน่าจะเป็นเซิร์ฟเดียวเลยมั้ง ที่ตัวละครเข้าไม่ค่อยเหมือนกับ ของทางจีนสักเท่าไหร่นะส่วนมากอันนี้มันเข้าต่างจาก อันอื่นอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเล่นชิวๆอันนี้โอเคตัวละครใหม่นะเป็นทางด้านของเมงุมินี่เป็นเมงุมิธาตุแสงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี้ดีกว่า เป็นเมงุมิแสงเงานี่ เมงุมิฉาดเมงุมิเงานะเป็นเมงุมิเงาธาตุแสงแล้วก็สามารถสลับเป็นธาตุน้ำได้ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้2สายก็ถือว่าโอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างดีมากดีตรงที่ว่าปั้นแล้วมันสามารถลงหอได้2สายเลยถือว่าโอเคมากๆนี้อ่ะแล้วก็ skill ตัวละครเดี๋ยวเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอดู สคริปต์แป๊บหนึ่งไม่ skip เราขอดูโพยแป๊บหนึ่งนะอ่ะ skill แรกนะสร้างความเสียหายศัตรูแถวหน้าแล้วก็แถวกลางสร้างความเสียหายเวท 116% มีโอกาส 50% ที่ทำการเพิ่มสถานะอ่านว่าอะไรอะ shackle อะไรที่แปลว่ากุญแจมือกุญแจหรือว่ากำไลอะไรที่อย่างประมาณนั้นน่ะให้คู่ต่อสู้2 turn อ่ะถ้าเป็นเลเวล2เนี่ย damage เพิ่มเป็น145แล้วก็มีโอกาส 100% ติดสถานะ ต่อไปถ้าเป็นเลเวล3 damage เพิ่มเป็น 183% แล้วก็ทุกเป้าหมายเนี่ยจะติดสถานะอันนี้นะอ่ะทุก all target ติดสถานะนี้มันจะตีโดนแค่แถวกลางกับแถวหน้าแต่ว่าทุก target เนี่ยก็คือศัตรูทุกตัวเนี่ยมันจะติดอันนี้อ่ะโอเคถัดไปทางด้านของสถานะนี้ก็คือลดความแม่นยำศัตรู 30% แล้วก็โดน damage เนี่ยเท่ากับ 128% ของกำลังโจมตีของเมงุมิต่อ turn อ่ะถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็ ในแต่ละ turn ใช่ไหมแล้วก็หากถูกลบหรือล้างให้เพิ่มสถานะอันข้างล่างต่อนี่เป็น Shadow Bind อ่ะถ้าสถานะอันบนเนี่ยถูกลบนะก็มันจะโดนสถานะอันล่างแทนก็คือ ความแม่นยำลดลง100แล้วก็ทางด้านของความแม่นยำ ได้รับความเสียหายจริงอีก 10% อ่ะความแม่นยำลดลง100แล้วก็โดนความเสียหายจริงไปอีก 10% โอเคประมาณนี้ถัดไปทางด้านของ ulti สร้างความเสียหาย all target 146% ของ M damage นะมีโอกาส 50% ที่จะทำการเพิ่มสถานะspell Devo Devolo หรืออะไรอย่างเนี้ยอ่ะในหน้าของนี้ก็คือ damage ลดลง 3% true damage ลดลง 3% แล้วก็โดน damage เท่ากับ 3% ของ max HP โอเคสูงสุดคือ 300% ของ Attack Megumi stack ได้สูงสุด 10 stack อ่ะถ้าเป็น level 2 damage เพิ่มเป็น 168 แล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะติดสถานะนี้แล้วก็ถ้าเป็นเลเวล3เนี่ย damage เพิ่มเป็น 196% แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะเพิ่ม extra skill นี้ไปอีก 1 อันนะ1 stack ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรเอาจริงเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกตัวละครสถานะมากกว่าไม่ใช่ตัวละคร damage แบบ pure ๆเป็นเหมือน fighter สถานะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของ ต้องบอกว่าเป็น passive ของตัวละคร UR อ่ะเป็น passive UR passive ของมันก็คือ เมงุมิวิญญาณเนี่ยหากเมงุมิเนี่ยถูก สาปเมื่อถูกโจมตีในแต่ละครั้งอ่ะจะมีโอกาส 50%ที่ทำการเพิ่ม spell อันข้างล่างเหมือนเดิมนะเนี่ยไอ้ spell นี้ลด damage เนี่ยอ่ะใส่คู่ต่อสู้ 1 ระดับให้กับเป้าหมาย 2 turn แล้วก็ เมงุมิเนี่ยจะมีทางด้านของ Shadow Lord มันจะมีอันนี้อ่ะ Shadow Lord ถ้าเมงุมิชาดเนี่ยเป็นหลอดเป็นธาตุแสงนะมันจะได้ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะมีโอกาส 50%ได้รับสถานะ Shadow ไอเนี่ย อันล่าง ไม่ใช่สิ Shadow ไม่ใช่อันนี้ถ้าเมงุมิเนี่ยเป็นทางด้านของตัวละครธาตุแสงนะเริ่ม turn เนี่ยมีโอกาส 50%ที่จะได้รับสถานะนี้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% Extra Damage เพิ่มขึ้น 5% stack ได้ 10 stack ไม่สามารถถูกลบล้างได้อ่ะอันนี้คือน่าจะเพิ่มทุก turn ประมาณนี้แล้วก็ ถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยถ้าเมงุมิเนี่ย มันจะมีโอกาส 100% โอเคอ่ะปกติตอนแรกเนี่ยถ้าถูกโจมตีมีโอกาส 50 ใช่ไหมถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยจะมีโอกาส 100% อ่ะโอเคถ้าเป็นเลเวล3เนี่ยเลือดต่ำกว่า 70% จะทำการล้าง all debuff ทั้งหมดแล้วก็ remove shadow ออกนะอ่ะอันนี้เหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์แค่ เหมือนจากที่ดูจากที่อ่านนะเหมือนจะมีเอฟเฟกต์แค่ของธาตุแสงนะธาตุน้ำเหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์นะเท่ากับว่าเล่นธาตุแสงอะเก่งกว่าถ้าเล่นธาตุน้ำก็ไม่น่าจะเก่งเท่านะนี่อ่ะ โอเคอันนี้Attack HP Extra Damage โอเคไม่มีอะไรแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของ Passive ตัวละคร Passive ของมันก็คือเมื่อเริ่มแต่ละ turn เนี่ยจะได้รับทางด้านของ1 stack Shadow Corrosion ใช่ไหม Corrosion น่าจะใช่นะพลังโจมตี พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% Extra Damage 5% stack ได้ 10 stack โอเคแล้วก็ เมงุมิเนี่ยเดี๋ยวนะ Shadow ปุ๊บอ่ะตัวละครเนี่ยไม่สามารถคืนชีพได้ไม่สามารถคืนชีพได้นะอ่ะฟังไม่ผิดตัวละครนี้ไม่สามารถคืนชีพได้แล้วก็หลังจากตัวละครเนี่ยตายอ่ะมันจะทำการ เดี๋ยวนะหลังจากตายจะทิ้งเงา Shadow Focus ไว้ที่ตำแหน่งของคุณ4 turn ก็คือถ้าเมงุมิตายเนี่ยมันจะ มีตัวละครเงาของมันเนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงนั้นนะ4 turn แทนก็เหมือนเป็นตัวละครแทนนั่นแหละนะแล้วก็ เป็น4 turn 4 turn ไหมแล้วก็ มีค่า stat พื้นฐานเหมือนกับเมงุมิแล้วก็รับ10 stack ของ Shadow อันนี้ก็คือถ้าเมงุมิตัวเนี้ยตายนะมันจะมีเงาของเมงุมิขึ้นมาอยู่ได้4 turn แล้วก็จะได้สถานะไอ Shadow Corrosion เนี่ยเต็มเลย10 stack ก็คือเกิดมาปุ๊บเมงุมิเนี่ยตีแรงขึ้น50 Extra Damage เพิ่มขึ้นอีก 50% ถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็ อ๋อไอสถานะนี้อยู่ถาวรด้วยนะไอ Shadow เนี่ยไม่สามารถถูกลบล้างได้โอเคนี่อยู่ถาวรอ่ะแล้วก็กลายเป็นภูมิคุ้มกันต่อผลกระทบอื่นๆก็คือไม่ได้รับเอฟเฟกต์ของสถานะต่างๆเลยอันนี้อ่ะแล้วก็ ถ้าอยู่ในสถานะ Shadow Focus อันนี้ crit damage เพิ่มขึ้นอีก 50% แล้วก็สถานะอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำการ ป้องกันสถานะทุกอย่างประมาณนี้โอเค ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ถ้าตายแล้ว ถ้ามันตายแล้วมันอยู่ได้4 turn ใช่ไหม เหมือนว่าถ้ามันตายแล้วผม เอาจริง ถ้าตัวละครมันปั้นสุดมันก็ไม่น่าจะตายง่ายอยู่แล้วเนาะอันนี้ถือว่าโอเคเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมาก แต่ส่วนตัวก็คงเอาแค่5ดาวเหลืองนอนคลังนะ เพราะว่าไม่มีงบในการปั้นนะ <laughs> ไม่มีงบในการปั้นอันนี้อะตัวละคร พูดถึงดีไซน์ตัวละครก่อน ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันเป็นทางด้านของเมงุมิเหมือนร่างตายไปแล้วแล้วเกิดใหม่ มันจะเป็นเหมือนโทจิอันนี้โทจิอันเนี้ยเป็นร่างที่แบบว่าโดนเรียกมาจาก อีกภพหนึ่งใช่ไหมอีกร่างหนึ่งใครดูภาคชิบูย่าแล้วน่าจะรู้อ่ะเป็นร่างที่แบบตายแล้วก็โดนเรียก กายเนื้อมาอ่ะจะเป็นร่างนี้ตายจะเป็นสีแดงเมงุมิก็เหมือนกันนะ อันเนี้ยเขาทำดีไซน์มามันจะเป็นตาแดงเหมือนกัน น่าจะเป็นธีมเดียวกันกับ โทจิอ่ะเป็นเหมือนร่างตายแล้วมาใหม่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ดีไซน์ตัวละครต่างๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะเอา adapt มาจากทางด้านของ Solo Leveling ด้วย เพราะว่าพวกเงาอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันนะ แต่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเงาของหมาของเมงุมิเนี่ยมันก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะอันนี้ แต่ว่ามีสีม่วงๆมาด้วยก็คล้ายๆกับของซงจินอูอ่ะประมาณนั้นแหละ ถือว่าค่อนข้างเท่พอสมควรนี้อ่ะโอเค skill ตัวละครคร่าวๆมีประมาณนั้นอันนี้ยังไม่ได้สุ่มโอเคปล่อยไปก่อน มาเดี๋ยวเรามาทำการ Hero Story เรามาลงตรงนี้กัน อ่ะนี่ดีไซน์ตัวละครประมาณนี้เดี๋ยวผมดูนี้ด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเอาตัวละครมาดู โป๊ะมา5ดาว มาเดี๋ยวมาดูดีไซน์ตรงนี้นิดนึงอันนี้ นี่เอ้ยเพิ่งเห็นว่ามันมีไอ้นี่ด้วย เอ้ยจะโอ้ยเป็นนูเอะโอเคอันนี้เป็นนูเอะสีดำอ่ะนี่มีเหมือนรอยเขาเรียกอะไรเหมือนรอยไฟจะบอกว่ารอยสักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็ถือว่าเท่นะผมว่าดีไซน์ตัวละครมันค่อนข้างเท่มากนะ เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ โอเคนี่เปลี่ยนธาตุน้ำอ๋อเปลี่ยนธาตุไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเอฟเฟกต์พวกต่างๆ30เดี๋ยวรีวิวตัวละครเต็มเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวตอนคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิวเต็มในการลงหอต่างๆนะน่าจะค่อนข้าง ได้รีวิวเยอะกว่านี้อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะเดี๋ยวเราเอาทางด้านของ Hero Story ไปดู skill ตัวละครเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวละครอันนี้ มิเกลไว้ข้างหลัง โอเคมา จะดู skill ตัวละคร น่าจะต้องเปิดคูณ2นะเพราะปกติคูณ5โอ้ยดูไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เป็นการตี skill ย่อยเป็นคูณ2ไม่เป็นคูณ5 skill ย่อย อันนี้ผมอัดในน็อกนะปกติผมจะเล่นใน LD Player แต่ว่าเนี้ยมาลองเล่นในน็อกดูไม่แน่ใจว่าไหนมันจะลื่นกว่ากันนะ แต่ผมว่าจากที่สัมผัสเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ อ่ะมิเกลมา ulti ก่อนต่อไปเมงูมิปะ อ่ะโกโจก่อน เดี๋ยวเปิดแค่คูณ2นะถ้าคูณ2อ่ะมันจะเห็นอะไรชัดกว่าอ่ะนี่ ulti เฮ้ย เนี่ยโคตรเท่ผมว่า skill มันค่อนข้างเท่มากเท่มาก แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ต้องใส่ skin ก็ได้นะเพราะตัวละครมันแบบมี skin ให้อยู่แล้วอะ ตัวละครบางหลายๆตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมี skin มาอยู่แล้วนะ เกมนี้เขาแบบเน้นขายตัวละครนะไม่ได้เน้นขาย skin skin เนี่ยมีส่วนน้อยนะส่วนมากจะเป็นตัวละครผู้หญิงนะที่มี skin ตัวละครชายมันจะไม่ค่อยมี skin เท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูก่อนอย่างพวกตัวละครเก่งๆอย่างเงี้ยโทจิ อย่างโทจิร่างผีอ่ะโทจิร่างผีแล้วก็ทางด้านของซูคุนะร่างเอาจริงอย่างเงี้ยมันก็ไม่มี skin นะแต่ว่าส่วนมากเขาขาย skin ตัวละครหญิงอ่ะเป็นร่างของเนี้ย คุรุสุ คุรุสุก็จะเป็น skin เขาเรียกอะไร succubus ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นอ่ะส่วนร่างของนี้ อุราอุเมะอ่ะอุราอุเมะก็จะเป็น skin maid นี่ โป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 นี่ อ่ะน้ำแข็งสีม่วง อย่างที่ผมบอกนะส่วนมากเนี่ยเขาขาย skin ตัวละครหญิงนะอย่างยูกิ อ่ะยูกิก็จะเป็น skin นี้ นี่ ส่วนมากเกมขาย skin ตัวละครหญิงจริงเลยส่วนตัวละครชายเนี่ย skin มีค่อนข้างน้อยนะอ่ะอันนี้เป็น นี่ Twin Blade พอๆกับเอลซ่าเลยคล้ายๆเลยแล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่มี skin ทาคาโกะนี่ไม่มีอุโรทาคาโกะไม่มี นี่ คุรุสุมี skin อยู่ นี่ เจ๋งอยู่นะ แต่ส่วนมากตัวละครไหนที่ผมไม่ได้เล่นอ่ะผมจะไม่ค่อยซื้อ skin เท่าไหร่ตัวละครไหนเล่นอ่ะถึงจะซื้อ อ่ะ มาดูต่อ ปั๊บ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  โอเคมาเดี๋ยวดู skill ย่อยใหม่ skill แรกใหม่ skill แรก มา ฝั่งนี้ฮิวมาก่อน ยิงมา อันนี้ปรับภาพสวยสุดแล้วนะของน็อกก็ได้ประมาณเนี้ย โอเคตี เหมือนจะติดสถานะอยู่นะ โมโจตีไปเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะ มันจะมีสถานะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันติดหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็น accessory ลบอยู่นะก็คือความแม่นยำลบอยู่ น่าจะติดอยู่แหละ ตีไป มัน เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงตัวละครนะเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่ามันไอ้นี่ป่ะ ใช่ไหมผมไม่น่าจะได้ยินผิดเนาะผมไม่ได้ยินเสียงตัวละครเลยเดี๋ยวนะผมขอปรับก่อน สักครู่ ปกติมันมี3จุดไม่ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูใหม่ ไม่แน่ใจว่าเสียงตัวละครหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นเสียงแบบเวลากดก็ได้ยินเสียงติ๊ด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 อยู่เนี่ยอ่ะเมงูมิร่างธรรมดา มา ได้ยินเสียงอยู่เว้ย อันนี้คือเสียงตัวละครอยู่นะ อ่ะตีไป เดี๋ยวเรารอดู ulti โอ้โห ulti ไม่ได้ด้วยโดนซีซีเข้าไป แต่ว่าในอันนี้เราจะไม่เห็นเมงูมิตายนะเดี๋ยวต้องรอตอนรีวิว ลงหอคอย เดี๋ยวรอรีวิวลงหอคอย จะได้เห็นเมงูมิแบบเต็มๆเพราะว่าจะได้เห็น skin ไม่ได้ skin ต้องบอกว่า skill เงาของมันด้วย อันนี้อยากเห็น ulti อีกรอบนึงอะยังไม่เห็นเลย โกโจเอาจริงผมว่าเราน่าจะไม่ต้องเอาไอ้พวกนี้เราใช้ตัวละครธรรมดา อ่ะใช้โกโจเดี๋ยวมัน ชนะง่ายไป อันนี้น่าจะได้กว่า น่าจะได้เห็น ulti อยู่นะ อ่ะ skill ย่อยไป โป๊ะ ตีมา ใกล้ยัง ulti น่าจะใกล้แล้วนะ เนี่ยถ้ากดคูณ2อ่ะมันจะมีแอนิเมชัน skill ตัวละครนะถ้ากดคูณ5ส่วนมากไม่มีนะเหมือนมันพอกดคูณ5ปุ๊บเกมมันจะตัดแอนิเมชันออกนะ เสียงตัวละครด้วย มา ชิงเข้าให้ตายหมดไปเนี่ยอ้าวโอเคเมงวิ่งมา นี่อ่ะ ได้เป็นเรียกเงา5ตัวมาออกมาตี เจ๋งๆอยู่ โอเค อ่ะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำการ ลืมบอกไปเลย ถามว่าความน่าเล่นของตัวละครนะถ้ามีงบอ่ะก็สามารถจัดได้เพราะว่าเราสามารถเอาอันนี้ได้ แบบใครชอบนะเป็นสายสะสม1ดาวลุ้งเนี่ยเอาโปรไฟล์ได้ถือว่าโปรไฟล์ค่อนข้างเท่อยู่แล้วก็เป็น3ดาวลุ้งเอาเป็นทางด้านของอันนี้กรอบตัวละครถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่แต่ว่าส่วนตัวคงไม่เอาเพราะว่างบในการปั้นไม่มีนะ <laughs> ส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ผมกำลังทำทางด้านของโทจิอยู่ โทจิอันนี้ก็
人を無職みたいに言いやがって。
เกือบตันละอีกขาดอีก กี่ตัววะเนี่ย
人を無職
อันนี้1 2ขาด2แล้วก
人を無職みたいに言いやがって。
็ 3 4 6ขาดอีก6ตัว6ตัวโทจิจะถือว่าตัน 100% ตอนนี้มีแค่คินจิตัวเดียวที่ตัน 100% นะของ UR มีแค่ตัวเดียวเลยแล้วก็ซูคุนะก็ยังค้างอยู่นี่นะกิจกรรมมันไม่มาสักทีนะก็ต้องรอต่อไปอ่ะใครมีงบสามารถปั้นได้แต่ว่าใครไม่มีงบก็5ดาวเหลืองเก็บคลังเหมือนผมอ่ะผมก็น่าจะ5ดาวเหลืองเก็บคลังเอาเน้นสะสมไว้ก่อนอันนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบายครับผม